ในพระสุตตันตปิฎก พระพุทธเจ้าทรงอธิบายคำสอนเรื่อง อนิจจัง หมายถึง ความไม่เที่ยง ทุกสิ่งในโลกนี้เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ร่างกายเรา ความรู้สึก ความคิด ทรัพย์สิน ความสัมพันธ์ สถานะ ทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง แต่เราไม่ยอมรับความจริงนี้ เราอยากให้สิ่งที่ดีอยู่กับเราตลอดไป เราอยากให้สิ่งที่เลวร้ายหายไปเร็วๆ เราอยากให้เวลาหยุดนิ่งตอนที่เรามีความสุข และอยากให้เวลาผ่านไปเร็วๆ ตอนที่เราทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบการทำแบบนี้ เหมือนกับการถือถ่านไฟ แล้วหวังว่ามันจะไม่ร้อน หรือเหมือนกับการยืนขวางแม่น้ำ แล้วหวังว่าน้ำจะไม่ไหล ความเศร้าโศก ความผิดหวัง ความโกรธ ความวิตกกังวล ล้วนเกิดจากการที่เราต่อต้านธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง เราต้องการให้โลกเป็นไปตามที่เราคิด แต่โลกมีกฎเกณฑ์ของมันเอง สาธุ